สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาจะประกาศผลทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วแนวทางแยกให้หลุดนะครับ ผลออกหกตัว เก้าเก้าสี่ ห้าสองแปด นะครับ ห้าสองแปด กับ สี่ห้า จะให้ระบบแบบสี่ตัวนะครับ ห้าสองแปด สี่ห้า ให้เด่นรูดวิ่งไปที่หกกับเก้านะครับ เด่นรูดวิ่งหกกับเก้าไม่เข้า และในตารางสิบแปดประตูก็ไม่มี ห้าสี่สี่ห้า นะครับ ห้า เรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ว่าจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยลาวพัฒนาชุด สิบแปด ประตูนะครับ ก็จะมี หลักแปดก็จะมี แปดห้า แปดหก แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะครับ อาจจะตัดให้หลักละหกตัว ต่อไปก็จะเป็นหลักเก้านะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ผู้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูก็ความบันเทิงเท่านั้น หลักเก้าก็จะมี เก้าห้า เก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักศูนย์ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้แอดให้ฟรีนะครับ เลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด ถ้าจะนำไปใช้ก็นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาชุด สิบแปด ประตูก็จะมีสามหลักนะครับ มีหลักแปด หลักเก้า หลักศูนย์ หลักละหกตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่งนะครับตามสถิติกับกำลังวันนะครับ เด่นรูดวิ่งให้เด่นไปที่หลักเก้านะครับ เด่นรูดวิ่งเก้ากับหนึ่งนะครับหลักเก้ากับหลักหนึ่ง สถิติย้อนหลัง ไปก็จะเป็นชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวอาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ สี่ชุดเด่น ชุดสามตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่แอดลงให้ จุดสามตัวก็จะมี หกเก้าหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าเก้าสาม สองศูนย์หนึ่งนะครับสี่ชุดเด่น นะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ